เสียงรองเท้าบนระเบียงร้าง ในป่าลึกที่ความลับโบราณหลับไหล เสียงรองเท้าปริศนาดังก้องบนระเบียงโรงพยาบาลเก่า นำพรานไพรและผู้ติดตามเข้าสู่การผจญภัยที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและวิญญาณร้ายแห่งผืนป่า ป่าเรียกหา พรานเดชพรานไพรผู้เจนจัด เดินทางกลับถึงกระท่อมปลายนา แสงตะวันลับฟ้าทาบทาแผ่นดินเป็นสีส้มแดง เขาถอนหายใจพลางนึกถึงข่าวลือที่ได้ยินมาเมื่อเช้า เรื่องโรงพยาบาลร้างกลางป่าลึก โรงพยาบาลที่ชาวบ้านต่างร่ำลือถึงความน่ากลัววิญญาณร้ายที่สิงสถิต เสียงครวญครางยามค่ำคืน พรานเดชไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง แต่ข่าวลือนี้กลับทำให้เขาสนใจอย่างประหลาด เขาเป็นพรานมาทั้งชีวิต ไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น ยิ่งได้ยินเรื่องเล่าสยองขวัญ เขายิ่งอยากจะเข้าไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา เขาจุดตะเกียงส่องสว่างไปทั่วกระท่อม คว้าเอาปืนแก๊ปคู่ใจมาทำความสะอาดตรวจสอบกระสุน เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ พรานเดชรู้ดีว่าป่าลึกนั้นอันตรายไม่ใช่แค่สัตว์ร้าย แต่ยังรวมถึงสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น เขาเคยได้ยินเรื่องราวมากมายจากพรานรุ่นเก่า เรื่องภูตผีปีศาจที่คอยหลอกหลอนผู้คน แต่เขาก็ยังคงยืนกรานที่จะเดินทางเข้าไปคืนนั้น พรานเดชนอนไม่ค่อยหลับภาพโรงพยาบาลร้างวนเวียนอยู่ในหัว เขาพลิกตัวไปมากระสับกระส่ายจนกระทั่งรุ่งเช้า แสงแรกของวันสาดส่องเข้ามาในกระท่อม พรานเดชลุกขึ้นเตรียมตัวออกเดินทาง เขาหุงหาอาหารง่ายๆใส่ย่าม เตรียมน้ำดื่มและยาแก้พิษ ก่อนจะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ใกล้กับป่าลึกที่สุด เมื่อถึงหมู่บ้าน พรานเดชตรงไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลร้าง ผู้ใหญ่บ้านเป็นชายชรา ผิวคล้ำแดด ดวงตาเป็นประกายเมื่อได้ยินเรื่องโรงพยาบาล พรานเดชเอ้ยอย่าไปเลยมันอันตราย ผู้ใหญ่บ้านเตือนด้วยน้ำเสียงห่วงใยที่นั่นมันมีแต่เรื่องร้ายๆ คนที่เข้าไปไม่มีใครรอดกลับมา พรานเดชยิ้ม ผมแค่อยากไปดูให้เห็นกับตาครับผู้ใหญ่ ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำอะไร ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้าอย่างหน่ายใจ แต่ก็ยอมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลร้างให้ฟัง เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องราวของวิญญาณที่ถูกกักขัง เรื่องราวที่ทำให้ขนหัวลุกชัน หลังจากได้ฟังเรื่องราวจากผู้ใหญ่บ้าน พรานเดชก็ตัดสินใจออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เขาเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่ชาวบ้านบอก เดินผ่านต้นไม้สูงใหญ่ แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นเงาตะคุ่ม อากาศเริ่มเย็นลง พรานเดชรู้สึกถึงความวังเวงที่ปกคลุมป่า เขาเดินเท้าเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนโครวญคราง เสียงเหมือนคนร้องไห้ เสียงดังมาจากทิศทางของโรงพยาบาลร้าง พรานเดชหยุดเดินเงี่ยหูฟัง เขาพยายามแยกแยะเสียง แต่ก็ทำไม่ได้ เสียงเหล่านั้นดังปะปนกันไปหมด เขาเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง จับปืนแก๊ปไว้แน่นมองไปรอบๆ ตัวอย่างไม่วางตาป่าเริ่มทึบขึ้น แสงแดดส่องลงมาได้น้อย ลงอากาศเย็นยะเยือก ราวกับมีใครมาเป่าลมหายใจใส่ ในที่สุด เขาก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลร้าง โรงพยาบาลเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานาน กำแพงปูนผุพัง มีเถาวัลย์เลื้อยพันเต็มไปหมด หน้าต่างแตกกระจายมองเข้าไปข้างในเห็น แต่ความมืดมิดและความว่างเปล่า บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความเงียบสงัด น่าขนลุก พรานเดชสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก้าวเท้าเข้าไปในโรงพยาบาลร้าง เสียงรองเท้าของเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วอาคาร เขาเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด มองไปตามห้องต่างๆที่ถูกทิ้งร้าง เครื่องมือแพทย์เก่าๆสนิมเขรอะ เตียงคนไข้ที่ว่างเปล่า เอกสารกระจัดกระจายอยู่บนพื้นทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียง รองเท้าดังมาจากระเบียงร้าง เสียงรองเท้าที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พรานเดชหยุดเดิน หันไปมองตามเสียง เขากระชับปืนแก๊ปในมือให้แน่นขึ้น หัวใจเต้นรัว เขาเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะปรากฏตัว สู่โรงพยาบาลร้าง พรานเดชก้าวเท้าลึกเข้าไปในผืนป่าใหญ่ ความเงียบสงัดปกคลุมทุกอณู มีเพียงเสียงใบไม้แห้งที่ถูกย่ำเหยียบ และเสียงลมหวีดหวิวเท่านั้นที่รบกวนความสงบ เขาเดินทางมาหลายวัน แสงตะวันสาดส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้หนาแน่น ทำให้ป่าดูมืดครึ้มและลึกลับ พรานเดชกำปืนในมือแน่น สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบกาย เขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างในป่าแห่งนี้ สัญชาตญาณของพรานป่าผู้ช่ำชองบอกเขาว่ากำลังมีอันตรายซุ่มซ่อนอยู่ระหว่างทาง พรานเดชต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ป่าดุร้ายที่จ้องจะทำร้าย และภูมิประเทศที่ยากลำบาก เขาต้องปีนป่ายข้ามโขดหินสูงชัน ลุยน้ำในลำธารเย็นเยียบ และฝ่าหนามแหลมคม แต่ด้วยความอดทนและความชำนาญ เขาสามารถเอาตัวรอดจากอันตรายต่างๆมาได้ทุกครั้ง ความมุ่งมั่นที่จะตามหาร่องรอยของเสียงรองเท้าบนระเบียงร้างผลักดันให้เขาก้าวเดินต่อไป ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ พรานเดชเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ต้นไม้เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นเถาวัลย์พันเกี่ยวรุงรัง และบรรยากาศโดยรอบเริ่มเย็นเยือก ความรู้สึกวังเวง เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเขา เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อหันไปมองรอบๆ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ พรานเดชพยายามสะกดความกลัวไว้ในใจ และก้าวเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง เขาเชื่อว่าจุดหมายปลายทางของเขาอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ในที่สุดพรานเดชก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเขา สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือซากปรักหักพังของโรงพยาบาลเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างไว้ โรงพยาบาลถูกปกคลุมไปด้วยพืชพรรณนานาชนิด เถาวัลย์พันเกี่ยวรอบตัวอาคารหลังคาผุพัง และหน้าต่างแตกกระจาย บ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปนานแสนนาน บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดวังเวง ราวกับว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกทอดทิ้งให้จมดิ่งสู่ความตาย พรานเดชเดินเข้าไปสำรวจภายในโรงพยาบาล เขาพบกับห้องต่างๆที่ถูกทิ้งร้างไว้ เครื่องมือแพทย์เก่าแก่ถูกวางทิ้งไว้เกลื่อนกลาด เตียงผู้ป่วยขึ้นสนิม และผนังเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว ทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าที่เคยเกิดขึ้น ณ สถานที่แห่งนี้ พรานเดชรู้สึกขนลุกซู่ เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากโรงพยาบาล เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน และความตายที่เคยเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ ขณะที่พรานเดชกำลังสำรวจโรงพยาบาลอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังมาจากห้องห้องหนึ่ง เสียงนั้นคล้ายกับเสียงร้องหวนของใครบางคน พรานเดชกำปืนในมือแน่น และค่อยๆ เดินเข้าไปในห้องนั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องตกตะลึงสุดขีด ในห้องนั้นมีร่างเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่ ร่างเงานั้นดูเหมือนจะเป็นวิญญาณร้ายที่ถูกกักขังอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ วิญญาณร้ายจ้องมองมาที่พรานเดชด้วยสายตาอาฆาตแค้น พร้อมกับส่งเสียงคำรามข่มขู่ พรานเดชรู้ทันทีว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต เสียงที่ดังก้อง คืนแรกในโรงพยาบาลร้างช่างเงียบสงัด พรานเดชข่มความกลัวลงคอ กลืนน้ำลายเอือกใหญ่ เขาพยายามทำใจสงบเพื่อพักผ่อน แต่แล้วกึกกึกเสียงรองเท้าดังขึ้นแว่วๆ จากระเบียงด้านนอกห้องพัก เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามาทีละนิด ทีละนิดหัวใจของพรานเดชเต้นระรัวราวกับกลองศึก เขานอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง สายตาจ้องมองไปยังประตูระเบียงอย่างไม่วางตาเสียงรองเท้ายังคงดังต่อเนื่อง ราวกับใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่บนนั้น ใครกันพรานเดชคิดในใจ หรือจะเป็นแค่เสียงลมเสียงสัตว์ หรือเป็นยามที่เดินตรวจตรา แต่ทำไมต้องมาเดินวนเวียนอยู่ตรงระเบียงห้องพักของเขาด้วย พรานเดชตัดสินใจลุกจากเตียงอย่างช้าๆ มือคว้าไปที่ไฟฉายข้างหมอน เขาสูดหายใจลึกๆ เพื่อเรียกความกล้า ก่อนจะค่อยๆย่องไปที่ประตูระเบียงเสียงกึก กึกยังคงดังอยู่ พรานเดชค่อยๆ แง้มผ้าม่านออกทีละนิด แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องเล็กน้อย เผยให้เห็นเงาตะคุ่มๆบนระเบียงพรานเดชกลั้นหายใจเขาค่อยๆ เปิดประตูระเบียงออกอย่างเงียบเชียบ เมื่อพรานเดชก้าวเท้าออกไปบนระเบียง เสียงกึกก็เงียบลงทันที เขาฉายไฟฉายไปรอบๆ แต่กลับไม่พบใครเลย มีเพียงความว่างเปล่า และความมืดมิดพระเดชขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาเดินสำรวจไปตามระเบียงอย่างละเอียด มองหาที่มาของเสียงนั้น แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ นอกจากร่องรอยบางอย่างบนพื้นระเบียง ร่องรอยนั้นคล้ายกับรอยเท้า แต่มีขนาดใหญ่และลึกกว่ารอยเท้าคนปกติมาก ราวกับเป็นรอยเท้าของสัตว์ร้ายที่มีกรงเล็บแหลมคม พรานเดชก้มลงพิจารณารอยเท้านั้นอย่างถี่ถ้วน เขาใช้มือสัมผัสไปตามร่องรอยนั้น รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากพื้นปูน พรานเดชเริ่มใจไม่ดี เขาไม่เคยเจอร่องรอยอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ร่องรอยนี้ดูน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวอย่างบอกไม่ถูก มันทำให้เขานึกถึงเรื่องเล่าเก่าที่เคยได้ยินมา เกี่ยวกับวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ พรานเดชรีบฉายไฟฉายไปรอบๆอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่พบใคร เขาตัดสินใจเดินกลับไปในห้องพักด้วยความรู้สึกหวาดระแวง เมื่อกลับเข้าไปในห้อง พรานเดชบีบประตูระเบียงและลงกลอนอย่างแน่นหนา เขาทิ้งตัวลงบนเตียงด้วยความเหนื่อยอ่อนความกลัวยังคงเกาะกุมอยู่ในใจ เขาพยายามข่มตาหลับ แต่ภาพรอยเท้าแปลกๆบนระเบียงยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เขาพลิกตัวไปมาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถหลับลงได้ ในที่สุดพรานเดชก็ตัดสินใจลุกขึ้นมานั่ง เขาดึงเอาพระเครื่องที่ห้อยคออยู่ออกมา แล้วเริ่มสวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พ้นจากอันตราย พรานเดชสวดมนต์อยู่นานจนกระทั่งเริ่มรู้สึกง่วง เขาค่อยๆเอนตัวลงนอนอีกครั้ง พร้อมกับกำพระเครื่องไว้ในมือแน่น พรานเดชหลับไปด้วยความหวาดระแวง แต่ในใจก็ยังคงหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นเพียงแค่ฝันร้าย และเมื่อถึงเช้าทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่ปกติ แต่เขาก็รู้ดีว่าบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกำลังรอเขาอยู่เบื้องหน้า และเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การผจญภัยที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น พรานเดชภาวนาในใจขอให้ตนเองสามารถผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยดี วิญญาณร้าย พรานเดชก้าวเท้าเข้าไปในโรงพยาบาลร้างอย่างมัดระวัง กลิ่นอับชื้นและกลิ่นยาเก่าคุ้งเตะจมูก ความเงียบสงัดปกคลุมทุกตารางนิ้ว มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างแตกๆ เท่านั้นที่ดังเป็นระยะ พรานเดชยกไฟฉายขึ้นสาดส่องไปรอบตัว แสงไฟส่องกระทบหนังปูนที่แตกร้าว เผยให้เห็นร่องรอยของกาลเวลาและการถูกทอดทิ้ง เขาเดินลึกเข้าไปในโถงทางเดิน ดวงตาจับจ้องทุกความเคลื่อนไหว หูคอยฟังทุกเสียงที่ดังแว่วมาทันใดนั้น เสียงลากเท้าดังขึ้นแว่วแวว จากสุดทางเดิน พรานเดชชะงักฝีเท้า หรี่ตาลงพยายามมองให้ชัดเจนในความมืด เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามา ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินตรงมาหาเขา พรานเดชกำด้ามมีดหมอในมือแน่น เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เขาหยิบเครื่องรางจากย่ามขึ้นมาคลึงเบาๆพึมพำคาถาที่ร่ำเรียนมาแต่ครั้งยังหนุ่มแน่น เพื่อเสริมความขลังและป้องกันภัยเสียงลากเท้าดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนพรานเดชเห็นร่างเงาตะคุ่มๆปรากฏขึ้นที่ปลายทางเดินร่างนั้นสูงโย่งผอมบางและเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า ราวกับคนป่วยที่กำลังเดินโซเซ พรานเดชกลั้นหายใจจ้องมองร่างนั้นอย่างไม่กระพริบตา เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น พลังงานที่เย็นหยะเยือกและน่าสะพรึงกลัว มันคือวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ พรานเดชรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ไม่หวาดหวั่น เขามาที่นี่เพื่อจัดการกับมัน และเขาจะไม่ยอมให้มันทำร้ายใครได้อีกต่อไป วิญญาณร้ายค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ พรานเดชเห็นใบหน้าของมันชัดเจนขึ้นใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำ และปากที่ฉีกยิ้มกว้างอย่างน่าสยดสยอง มันจ้องมองมาที่พรานเดชด้วยสายตาที่เต็มด้วยความเกลียดชังและอาฆาต แกกล้าดียังไง ถึงเข้ามาในที่ของข้าวิญญาณร้ายเอ่ยด้วยเสียงแหบแห้ง ราวกับเสียงกระซิบจากยมโลก พรานเดชไม่ตอบโต้ เขายังคงยืนนิ่งกำมีดหมอแน่น และพึมพำคาถาอย่างต่อเนื่อง เขาปล่อยให้วิญญาณร้ายเข้าใกล้ไหลมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว วิญญาณร้ายยื่นมือที่ซีดขาวออกมา หมายจะคว้าตัวพรานเดช แต่พรานเดชหลบได้อย่างว่องไว เขาใช้มีดหมอในมือฟาดไปที่ร่างของวิญญาณร้าย แสงสีขาวสว่างวาบออกมาจากมีดหมอ กระทบกับร่างของวิญญาณร้าย อย่างจังวิญญาณร้ายร้องหวนด้วยความเจ็บปวด มันถอยหลังกรูดไปชนกับผนังปูน ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความทรมาน พรานเดชไม่ปล่อยให้มันตั้งตัวได้ เขาพุ่งเข้าใส่วิญญาณร้ายอีกครั้ง ใช้มีดหมอฟาดฟันอย่างต่อเนื่อง แสงสีขาวจากมีดหมอส่องสว่างวาบไปทั่วบริเวณ เสียงร้องโหยหวนของวิญญาณร้ายดังระงมไปทั่วโรงพยาบาล แต่ถึงกระนั้น วิญญาณร้ายก็ยังคงต่อสู้ มันใช้พลังที่มีอยู่ทั้งหมดเข้าโจมตีพรานเดช พลังงานเย็นเยือกแผ่ออกมาจากร่างของมัน พุ่งเข้าใส่พรานเดชอย่างรุนแรง พรานเดชรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง เลือดลมในร่างกายเริ่มแข็งตัว เขาเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงพึมพำคาถาต่อไป และใช้เครื่องรางในย่ามช่วยป้องกันตัวเอง เขาหยิบผ้ายันสีแดงออกมาจากย่าม ผ้ายันที่ได้รับการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พรานเดชชูผ้ายันขึ้นเหนือศีรษะ แสงสีทองสว่างจ้าแผ่ออกมาจากผ้ายันปกคลุมร่างของพรานเดชไว้ พลังงานเย็นเยือกที่เข้าโจมตีพรานเดชค่อยๆสลายไป พรานเดชรู้สึกถึงพลังที่กลับคืนมาเขากัดฟันแน่น และตั้งสมาธิ พรานเดชรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีจ้องมองไปยังวิญญาณร้ายด้วยสายตาที่แน่วแน่เขาเริ่มท่องคาถาบทสุดท้าย คาถาที่ใช้ปราบวิญญาณร้ายโดยเฉพาะเสียงของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเสียงกึกก้องที่สะท้อนไปทั่วโรงพยาบาล วิญญาณร้ายเริ่มแสดงอาการหวาดกลัวมันพยายามจะหนี แต่ก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ร่างกายของมันเริ่มสั่นเทิมอย่างรุนแรง เมื่อพรานเดชท่องคาถาจบ แสงสีทองจากผ้ายันก็พุ่งตรงไปยังวิญญาณร้าย แสงนั้นสว่างจ้าจนแสบตา วิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน ร่างกายของมันค่อยๆ สลายหายไปในอากาศ เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า พรานเดชยืนหอบหายใจมองไปยังจุดที่วิญญาณร้ายเคยยืนอยู่ เขารู้ว่ามันยังไม่ตาย เพียงแต่ถูกขับไล่ออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้ พรานเดชเดินสำรวจไปทั่วโรงพยาบาลอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีวิญญาณร้ายตนอื่นหลงเหลืออยู่ เขาพบเครื่องรางและของขลังที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ เขารวบรวมมันทั้งหมด และทำพิธีส่งวิญญาณเหล่านั้นไปยังภพภูมิของตน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย พรานเดชก็เดินออกจากโรงพยาบาลร้าง แสงตะวันเริ่มสาดส่องเข้ามาท้องฟ้าเป็นสีทองอร่าม พรานเดชสูดหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความสดชื่นและความสงบที่กลับคืนมา เขารู้ว่างานของเขายังไม่จบสิ้น วิญญาณร้ายอาจจะกลับมาอีกเมื่อไรก็ได้ แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเสมอ เพราะเขาคือพรานเดช นักล่าวิญญาณผู้ปกป้องความสงบสุขของมวลมนุษย์ ความลับที่ถูกเปิดเผย พรานเดชเดินสำรวจไปตามระเบียงร้างของโรงพยาบาลเก่า เสียงรองเท้าของเขาดังก้องกังวานในความเงียบสงัด แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างที่แตกกระจายทำให้เงาของเขาดูยาวเหยียดและน่ากลัว พรานเดชรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง มันไม่ใช่เพียงแค่ความเย็นจากอากาศภายนอก แต่เป็นความเย็นที่มาจากความรู้สึกบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เขาหยุดยืนอยู่หน้าห้องหนึ่ง ที่ประตูถูกเปิดแง้มไว้ ภายในห้องมืดสนิท ไร้ซึ่งแสงใดๆ พรานเดชตัดสินใจก้าวเข้าไปข้างในอย่างระมัดระวัง เมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืด พรานเดชก็พบว่าห้องนี้เป็นห้องทำงานเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ โต๊ะทำงานไม้ผุพังตั้งอยู่กลางห้องบนโต๊ะ มีเอกสารกระจัดกระจายและหนังสือเก่าๆวางซ้อนกันอยู่ พรานเดชเริ่มสำรวจเอกสารเหล่านั้นอย่างละเอียด เขาพบกับบันทึกทางการแพทย์ รายงานการเสียชีวิต และจดหมายส่วนตัวที่เขียนด้วยลายมือที่อ่านยาก พรานเดชค่อยๆ ประติดประต่อเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเอกสารเหล่านั้น เขาพบว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น มีการทดลองทางการแพทย์ที่ผิดพลาดการทรมานผู้ป่วย และการเสียชีวิตอย่างปริศนาของผู้คนจำนวนมาก พรานเดชอ่านบันทึกฉบับหนึ่งที่เขียนโดยแพทย์คนหนึ่งที่ทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ แพทย์คนนั้นเล่าถึงความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่เขาต้องเผชิญ เขาระบุว่าวิญญาณร้ายที่วนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล แห่งนี้คือวิญญาณของผู้ป่วยที่ถูกทรมานและเสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม วิญญาณเหล่านั้นต้องการแก้แค้น และต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำอันเลวร้ายได้รับโทษ พรานเดชเข้าใจแล้วว่าทำไมวิญญาณร้ายถึงยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ พวกมันไม่สามารถไปสู่สุคติ ได้เพราะความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ ขณะที่พรานเดชกำลังอ่านบันทึกอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากมุมห้อง เสียงนั้นเย็นเยียบและน่าขนลุก มันเหมือนเสียงของคนที่กำลังเจ็บปวดและทรมาน พรานเดชเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงนั้น เขาสังเกตเห็นเงาตะคุ่มๆเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด พรานเดชรู้ทันทีว่าวิญญาณร้ายกำลังปรากฏตัว เขาเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเจ้าเป็นใคร พรานเดชถามเสียงดัง ทำไมถึงยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และเงาที่เคลื่อนไหวเร็วขึ้น พรานเดชตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้เงามากขึ้น เขาต้องการที่จะเห็นว่าวิญญาณร้ายมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อเขาเข้าไปใกล้พอ เขาก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ผมยาวสยายปิดบังใบหน้า ผิวของเธอซีดเผือดและมีร่องรอยของการถูกทำร้าย พวกเราถูกทรมานวิญญาณร้ายพูดด้วยเสียงที่แหบแห้ง พวกเราถูกฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม พวกเราต้องการแก้แค้น พรานเดชรู้สึกสงสารวิญญาณร้าย เขาเข้าใจถึงความเจ็บปวดและความแค้นที่พวกมันต้องเผชิญ แต่เขาก็รู้ว่าการแก้แค้นไม่ใช่ทางออก พรานเดชพยายามที่จะพูดให้วิญญาณร้ายสงบลง เขาบอกว่าเขาจะช่วยพวกมันให้ไปสู่สุคติ เขาจะนำความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้มาเปิดเผยให้โลกได้รับรู้ วิญญาณร้ายเงียบไปสักพัก ก่อนที่จะตอบกลับด้วยเสียงที่อ่อนลง เจ้าจะช่วยพวกเราได้จริงหรือ พรานเดชพยักหน้า ข้าสัญญาวิญญาณร้ายค่อยๆ จางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบและความเย็นเยือก พรานเดชรู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบสิ้น เขาต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับวิญญาณร้าย เขาต้องเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนไว้ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เพื่อให้วิญญาณร้ายได้ไปสู่สุคติ และเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลอดช่องว่างระหว่างไม้ระแนงของระเบียงร้าง ทาบทาลงบนร่างของพรานเดชที่ยืนหยัดอย่างมั่นคง ดวงตาคมกริบจับจ้องไปยังเงามืดที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากมุมหนึ่งของระเบียง เสียงรองเท้าที่เคยแผ่วกลับดังก้องกังวานขึ้นเรื่อยๆ เหมือนประกาศการมาถึงของการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย พรานเดชกำพระเครื่องในมือแน่น สวดภาวนาในใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาเตรียมตัวมาพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ ทั้งกายและใจถูกปลุกเร้าด้วยความมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ให้เป็นอิสระ คืนนี้แตกต่างจากคืนอื่นๆที่ผ่านมา พลังงานลึกลับแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณกดดันจนแทบหายใจไม่ออก พรานเดชรู้ดีว่าวิญญาณร้ายตนนี้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเจอมา การประมาทแม้เพียงเล็กน้อยอาจนำมา ซึ่งความพ่ายแพ้ที่ไม่อาจแก้ไขได้ เขาหยิบมีดหมอที่ผ่านการปลุกเสกมาอย่างดี ขึ้นมาถือไว้ในท่าเตรียมพร้อม มืออีกข้างถือสายสิญจน์ที่พันรอบข้อมือไว้แน่น สายสิญจน์นี้จะช่วยปกป้องเขาจากพลังงานด้านลบ และเป็นสื่อเชื่อมต่อกับพลังแห่งความดีงามออกมาเถอะ พรานเดชเอ่ยเสียงดัง ก้องกังวานไปทั่วระเบียง ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้าให้เจ้าได้ไปสู่สุคติ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่อีกต่อไปเงียบ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ มีเพียงความมืดที่หนาแน่นขึ้น และเสียงรองเท้าที่ดังใกล้เข้ามาทุกที พรานเดชสัมผัสได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาใกล้ตัว เขาเริ่มร่ายมนต์บทสวดที่ร่ำเรียนมา เสียงของเขาดังก้องกังวาน ผสานกับเสียงลมที่พัดหวีดหวิว สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกขนพอง เขาไม่รู้ว่าวิญญาณร้ายจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบใด แต่เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ทันใดนั้นเอง ร่างสีดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นจากความมืด รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่บิดเบี้ยวผิดรูป ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่พรานเดชด้วยความโกรธแค้น เสียงกรีร้องโหยหวนดังออกมาจากปากที่ไร้ริมฝีปาก สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้ที่ได้ยิน พรานเดชไม่หวั่นไหว เขายังคงร่ายมนต์ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง พลังแห่งความดีงามเริ่มปะทะกับพลังแห่งความชั่วร้าย แสงสีขาวจากสายสิญจน์และพระเครื่องส่องประกายเจิดจ้า ตัดกับความมืดมิดที่แผ่มาจากวิญญาณร้ายวิญญาณร้ายพุ่งเข้าใส่พรานเดชด้วยความเร็ว พรานเดชหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิด เขาใช้มีดหมอแทงเข้าไปที่ร่างของวิญญาณร้าย แต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก วิญญาณร้ายตนนี้มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่ง พรานเดชรู้ว่าการโจมตีด้วยวิธีธรรมดาไม่สามารถเอาชนะมันได้ เขาจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาเริ่มใช้มนต์ที่เน้นการปลดปล่อยวิญญาณสวดอ้อนวอนขอให้วิญญาณร้ายปล่อยวายวามความโกรธแค้นและความอาฆาต แล้วไปสู่สุคติเจ้าจงปล่อยวาง ปล่อยวางความทุกข์ทรมานทั้งปวง จงมองไปยังแสงสว่างที่ปลายทาง พรานเดชกล่าวซ้ำๆ เสียงดังและหนักแน่นวิญญาณร้ายเริ่มอ่อนแรงลงร่างกายสั่นเทิ้ม ดวงตาสีแดงกำเริ่มจางหายไป เสียงกรีดร้องโหยหวนค่อยๆ เบาลงพรานเดชยังคงร่ายมนต์ต่อไปอย่างไม่ลดละ เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อช่วยให้วิญญาณร้ายหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานในที่สุด ร่างของวิญญาณร้ายก็ค่อยๆสลายหายไป เหลือเพียงแสงสีขาวจางๆที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พรานเดชทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสุข เขาทำสำเร็จแล้ว เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ให้เป็นอิสระ